เผื่อสาบ
วันไหนวันไหนเดี๋ยวตามไปดู
โอเคเผื่อสาบ อ่ะหนูก็ต้องเผื่อสาบออกมา
สี่ทุ่ม
2.5 ลูก
ค่ะสี่ทุ่มก็ไม่เป็นไร
ตีบนตัวเลยเหรอ
โอ้ชีวิตกูรันทดตรงนี้แหละ เผื่อสาบมา
เผื่อสาบอยู่บนโต๊ะ
2.5 ห้ามลืม
เผื่อสาบอยู่บนโต๊ะ
ติดเลยเผื่อสาบมาเลยคราวนี้ ติดไว้ลูกแล้วเดี๋ยวมันไม่ชัด
ต้องยกโต๊ะไปด้วย
พวกแกยกโต๊ะไปด้วย
ไม่ค
เดี๋ยวไม่งั้นมันสาบอ่ะ
รูห้ามหมุนกระดาษ
ไม่หมุนไม่หมุนไม่หมุน
มีแบบไม่ผ่าด้วย
ผ่าสีสวยแกผ่าในถูกหลัก เนี่ยเส้นนี้คุณครูสอนพวกเราแล้วเพราะว่าคุณครูรู้ว่าพวกเราอ่ะสามารถไปตัดเย็บชุดไทยขายได้
สามารถ
นี่คือเส้นเอวนี่คือเส้นสะโพกบน ใช้เส้นสะโพกบนขีดไปก่อนตรงๆแล้ววัดลงมาประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนแล้วโค้ง นะคะ อันนี้คือหน้าชิ้นที่1ลูก หน้า1หมายความว่าตรงนี้ก็คือเป็นสาบพร้อมกับกระดุมแล้วนี่คือกระดุมเรานะที่วัดออกมา 2.5 นะอันเนี้ยตัด2ชิ้น ตัวจริงสาบอีก2ชิ้น หมายความว่าชิ้นนี้ทั้งชิ้นเนี่ย4ชิ้น
ต้องสาบต้องเท่ากับตัวเดียวกันเลยใช่ไหม
มันจะต้องมีสาบหลบเข้าไปถูกต้องค่ะถึงจะสวยอ่ะคราวนี้พอชิ้นที่2เนี่ยหนูได้นี่หนูทำได้แล้ว ชิ้นที่2คือชิ้นนี้ เพราะว่าไอ้ชุดพวกนี้มันจะเป็น
อ๋อไม่ต้องปิดเก็บ
ไม่ต้องเลยนี่แหละ
แยกชิ้นเย็บ
แยกชิ้นเย็บเลย
อ๋อ ต้องเอาที่เป็นเต้าเลยใช่ไหมครูวันเนี้ยต้องเป็นเต้า
เพราะเอาที่เป็นเต้าอ่ะตัวนี้เห็นไหมก็เหมือนเต้าเลยถูกแกก็ดูสิมันก็เต้าเหมือนแกเลยอ่ะ
ดูอย่างเงี้ยเห็นเป็นเต้า
อ่าใช่
ถ้าไม่เป็นเต้าก็ได้แต่ว่าเป็นชุดไทยราคาถูกถ้าเป็นเต้าเงี้ยก็คือชุดไทยราคาแพง ก็เลือกเอาลูกอยากจะถูกหรือแพงก็ลงเรา
แต่ผ้าราคาถูก
ไม่เป็นไรถ้าเราเย็บแบบแพง
ใส่เต้าก็แพงไง
ไม่มีใครรู้แกหรอกว่าแกถูก
เย็บแบบแพงก็ดูแพง
มึงก็บอกว่าไหมอิตาลี เนี่ยอย่าลืมเส้นเกณฑ์ผ้าด้วย คราวนี้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บครูสอนเมื่อกี้นี่เอง ทำไงคะปิดคอนิดนึง อันนี้เราก็ จะเอาแบบไหนอ่ะดูคอเขาก่อนอ่ะเปิดจะได้อธิบาย
คอนี่ตกลง1หรือ 1.5 คะ
1 เซนลูก1เซน1เซนตลอดนะ ยกเว้นว่าเขาแอบนี่ดูนะเห็นไหมห่างคอหรือชิดคอตอบครู
ห่าง
ห่างคอ
ห่าง
เก่งมากเพราะฉะนั้นพอเราปิดตรงนี้ไปปุ๊บ เก่งเว้ยปิดได้ด้วย <laughs> ปิดกระดานเลย อุ้ยไว้เป้พิการเลยละ
พรุ่งนี้เป้ตัดมาเลยนะ
หาผ้าให้ได้ก่อน
เฮ้ยเป้ผ้าอะไรตัดไปเถอะซับนงซับในไม่เคยรู้หรอก
ไม่ใส่ด้วย ไม่ซับ ไม่ซับ
ไม่ซับ
ฮะ
ร้อนร้อน
ร้อนร้อน
อ่ะ คราวนี้เรามาดูว่าเนี่ย
ตกใจเลยต้องใส่ซับในด้วยเหรอ
ลักษณะเนี้ย คอเขายังไม่สวยเห็นไหมเขาห่างคอคราวนี้โดยปกติเสื้อแบบนี้มันจะชิดคอแล้วก็วัดประมาณ1เซนครึ่งเอาลงมา1เซนครึ่ง
ห่างค่ะ
แล้วเราก็เอาไม้โค้งมา โค้งไว้ก่อนโค้งไว้ก่อน ชิ้นหลังอยู่ไหนลูกชิ้นหลัง
ไม่มี
อ้าว
นะ
จบ
สมมุติว่ามี ชิ้นหลังก็จะเป็นอย่างนี้ลูก ชิ้นหลังเป็นอย่างนี้ถูกไหมลูก
อ่า
เราก็วัดให้ตรงนี้เท่ากันกระโปรงอะแต่อันนี้ตีตรงข้างหลังแต่ว่าถ้าใครคนมีก้นก็ให้ย้อยลงมาเหมือนเดิม2 เซนนะลูกนะก็ย้อยลงมาเสร็จชิ้นหลังก็คือจะเป็นอันนี้หลัง1กับหลัง2
เส้นหลังต้องเองใช่ไหมคะ
เหมือนกัน เอียงค่ะลูกเพราะว่าเราเก็บหลังไงไม่เอียงไม่ได้นะมันไม่เข้าเชฟต้องเอียงต้องมีเส้นลึกหลังแล้วนี่แหละต้องมี
แล้วเราใส่ซิปตรงไหนอ่ะ
เอ้ากระดุมหน้า
กระดุมหน้า
ก็กระดุมหน้า
หน้า
แล้ว ยังจะใส่ซิปอีก
แล้วในกรณีใส่ซิปนะคะใส่ซิป
เยอะเนาะ กรณีใส่ซิปเป็นซิปหลังยาวเป็นกระโปรงยาวเลย
กระโปรงยาว
อ่า
เป็นชุดแสกยาวเลย
ลืมอ่ะ
แล้วไม่ค่ะแล้วไอ้ที่มันลึกไปหลังไป
รูดยาว ก็ต้องใช้ลึกหลังอยู่ดีอันนี้ก็ต้องใช้ลึกหลังเพราะว่าเสื้อพวกนี้จะเป็น
ก็ต้องใส่เส้นลึก
มันต้องเข้ารูป
ลักษณะแบบนี้ค่ะเดี๋ยววาดให้ดูค่ะ
เป็นเรียบร้อยแต่เข้ารูปมาก ดีกับเซ็กซี่
เสื้อนี้มันเป็นหลักของมันเลยค่ะลูกว่ามันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวครูวาดให้ดู
ยากตรงแขน
ไม่ยากเดี๋ยวจะสอนให้นี่ไงเดี๋ยวจะสอนเลยเนี่ย ให้ได้ตัวนี้เลยหนึ่งตัว อันนี้คือหน้ามันข้างหลังมันเป็นแบบนี้ลูก ข้างหลังมันเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีเส้นนี้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยข้างหลังเขาเป็นอย่างนี้ค่ะลูกก็คือเนี่ย
มีทั้งหมด 3 เส้น
ชิ้นนี้มันคือเส้นชิ้นนี้เราไง
ก็เย็บต่อ
อ๋อ
เย็บต่อค่ะ
กันด้วย
ชิ้นหลังไม่ได้
เป็นอย่างนี้เลย
เป็นคนละชิ้น
สันทบ
ไม่สันทบ
เหมือนกัน
อ๋อ
ต้องเป็นแบบนี้นี่คือถูกต้อง เนี่ยตามหลักเกณฑ์คือเป็นแบบนี้คราวนี้ ถ้าเราแบบงงๆสร้างไม่เป็นใช่ไหมลูกก็แค่
ก็ให้ช่าง
วัดตรงนี้ให้เท่ากันใช่ไหมคะลูกแล้วก็โค้งคอหลังแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็
ให้ไหลเท่ากันใช่ไหมคะ
แล้วเราก็เอามาสร้างคอแบบที่สองเลยลูก
อืม
เนี่ยสร้างคอแบบที่สองเลย
อืม
อันนี้คือแบบเรางงๆทำไม่เก่งก็ทำแบบนี้แต่ถ้าเราทำเก่งก็คือเอามันมาทาบที่ไหล่ แล้วก็เกยกันมันจะสวย แล้วหนูก็จุดเอาไว้แล้วก็โค้งให้มันสวยก่อน แล้วก็สร้างแบบถ้าเป็นตัวนี้เขาสร้างแบบนี้มันง่าย
แต่มันอ้า
สังเกตว่ามันไม่แนบ
แต่มันอ้า
มันอ้า
มันจะไม่สวย
อืม
แต่ถ้าเราจะเอาสวยก็คือเราก็เอาชิ้นหน้าชิ้นหลังมาต่อกัน
ค่ะ
แล้วก็ทำเหมือนตัวที่หนึ่งเรา
อืม
พอได้รูปมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็มาตัด อ้าตรงนี้นิดนึงใช่เพื่อให้เย็บง่าย ก็เสร็จแต่นี้เขาตรงเห็นไหมเขาตรงก็คือหนูไม่ต้องตัดโค้ง ตรงอย่างเดียวแล้วก็จบ แต่บางคนก็จะโค้งสวยเพราะมันจะดูอ่อนหวาน บางคนก็ไม่โค้งแล้วแต่อันนี้คือเสร็จตัวเสื้อแล้วแบบนี้เองแค่นี้แหละเพราะครูบอกแล้วถ้าเราได้บล็อกตัวนี้มันง่าย แต่พอมาแขนหนูเอาแขน